Welcome นะคะ
บริษัทมีค่าอบรมพนักงาน ห้าพัน บาท
แม่คะ เราจะหาเงินจากที่ไหนมาให้เขาอ่ะ
งั้นเราคงต้องพึ่งเงินกู้นอกระบบแล้วล่ะลูก
ผมขอไปทุกคนนะครับ
นี่มันเหมือนกับที่ผมเคยโดนหลอกมาเลยอ่ะ
คนละบริษัทมั้งคุณ
สวัสดีครับ น้องๆนี่ตัดสินใจถูกต้องเลยนะที่มาสมัครงานบริษัทนี้ <laughs> เราตกลงคิดกันหรือยังว่าอยากจะได้เงินเดือนคนละเท่าไหร่
อืมสักสองหมื่นก็พอค่ะ
ผมก็เหมือนกันนะครับ
สองหมื่น ทำไมมักน้อยกันจังเลยอ่ะพนักงานที่นี่นะสตาร์ทเงินเดือนสี่หมื่นกันทุกคนเลย
เออว่าแต่ตั้งแต่ฟางเดินเข้ามานี่ฟางไม่เห็นพนักงานสักคนเลยค่ะนี่เขาไปไหนกันเหรอคะ
พนักงานบางคนก็ไปพบลูกค้าบางคนก็ลาไปเที่ยวต่างประเทศอะครับ
ฮัลโหลคุณจิม
อ้าวว่าไง นี่ก็เป็นพนักงานทำงานมาปีกว่าๆนะครับไปเที่ยวต่างประเทศมานี่เงินเดือนเป็นแสนเลยนะ
นี่ค่ะของฝากพอดีงวดนี้แลกเงินมาน้อยไปหน่อยก็เลยซื้อน้ำหอมมาฝากได้แค่สองขวดอะไม่แพงหรอกขวดละห้าพันเอง แล้วนี่น้องสองคนนี้ใครเหรอคะ
อ๋อน้องสองคนเนี่ยมาสมัครงานใหม่
อ๋อ เวลคัมนะคะแหมอยากให้มาทำงานด้วยกันจังจะได้ไปเที่ยวด้วยกันไงนี่ตอนพี่มาทำงานที่นี่สามเดือนแรกอะพี่ได้เงินเป็นแสนเลยนะ
ผมอยากทำครับ แต่ผมไม่รู้ว่าที่นี่ต้องการพนักงานคุณสมบัติแบบไหนบ้างครับ
โอ้ยไม่ต้องกลัวหรอกที่เนี่ยเขาอบรมพนักงานใหม่ทุกคนใครไม่รู้ไม่เป็นก็เริ่มใหม่พร้อมกันหมด
บริษัทมีค่าอบรมพนักงาน ห้าพัน บาท
อ๋อ หนูไม่ค่อยมีเงินหรอกค่ะคือหนูอยู่กับแม่แค่สองคนแล้วแม่ก็ทำขนมขาย ขายไม่ค่อยดีด้วยค่ะ
ผมก็เหมือนกันครับ ตอนนี้แม่ผมป่วยต้องผ่าตัด น้องชายของผมก็เพิ่งเข้าเรียนมหาวิทยาลัยครับ
อืมน่าสงสารแบบเนี้ยยิ่งต้องรีบมาทำงานที่นี่ให้ได้นะ งั้นพอจะมีใครที่ให้เงินยืมบ้างไหมล่ะ
ต้องรีบหน่อยนะเพราะว่าบริษัทรับได้แค่สองคนเท่านั้น
งั้น เดี๋ยวฟางจะลองไปคุยกับแม่ดูนะคะ
พี่หวังว่าเราคงจะได้ทำงานร่วมกันนะ
ค่ะ แม่คะ
ไหนลูก
หนูได้งานทำแล้วนะคะแม่
โอ้ย จริงเหรอลูกแม่ดีใจด้วยนะฟาง
แต่ว่า หนูต้องจ่ายค่าอบรมตั้งห้าพันเนี่ยแม่
เออ เรามีทองอยู่นะลูกหนูเอาไปขายก่อนก็ได้
อืมแต่ทองเส้นนั้นพ่อเขาให้แม่ไว้ดูต่างหน้าเนี่ยคะ
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกพ่อเขาคงอยากให้ลูกได้งานมากกว่า
ขอบคุณนะคะแม่ แล้ววันนี้แม่ขายดีไหมคะ
ได้กำไรไม่ถึงสามร้อยเลย คนสมัยเนี้ยเขาหันไปกินเค้กกินเบเกอรี่กันหมดแล้วล่ะลูก
เดี๋ยวต่อไปอ่ะหนูจะเป็นคนเลี้ยงแม่เองนะ แม่จะได้ไม่ต้องมานั่งทำขนมขายได้บ้างไม่ได้บ้างแบบนี้อ่ะ
ขอบใจลูก <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้ก่อนที่จะเอาของไปขายเนี่ยแม่ขอตามฟางไปที่บริษัทนั้นด้วยนะลูกแม่อยากไปเห็นว่าบริษัทที่ลูกแม่ทำงานเนี่ยจะใหญ่โตมากแค่ไหน
ค่ะ
บริษัทดูดีจังเลยลูก
หวัดดี นี่แม่เธอเหรอ
อืม แม่คะนี่นัดคนที่มาสมัครงานพร้อมหนูอะค่ะ
สวัสดีครับคุณน้า
สวัสดีจ้ะ
ทำไมพวกเธอมาช้ากันจัง นี่มันสิบโมงแล้วนะ
แต่ผมเพิ่งได้เงินมานะครับ
ฉันก็เหมือนกันนะคะ
อืม จะทำยังไงดีอะฝน ตอนเนี้ยน้องๆคนอื่นเขาเข้าไปอบรมกันหมดแล้วอะ แล้วจะให้สองคนเนี่ยเข้าไปอบรมกลางคันเนี่ยมันไม่ได้นะ
อืม งั้นเอานี้ ถ้าพวกน้องอยากตามเพื่อนทัน ก็ต้องจ่ายเงินซื้อหลักสูตรพิเศษเพิ่มอีก สองพัน นะคะ
สองพันเลยเหรอคะ
แล้วก็พรุ่งนี้นะ เตรียมเงินมาจ่ายค่าชุดพนักงานอีก สามพัน
แล้วอย่าเลทนะคะ ถ้าช้ารอบนี้อนุโลมให้ไม่ได้แล้วนะคะ
เอางี้ เดี๋ยวเย็นนี้ไปเอาเงินมาให้พี่เลยนะ พี่อยากช่วยจริงๆ
จิมมี่คะ คุณเขียนใบเสร็จให้น้องๆเลยสิคะ น้องๆจะได้สบายใจ แล้วก็เดี๋ยววันนี้จ่ายเงินมาก่อน ห้าพัน แล้วเดี๋ยวตอนเย็นอ่ะเอามาจ่ายอีก ห้าพัน นะคะ
อ่ะน้องเชิญนั่งก่อนครับ เดี๋ยวพี่เขียนใบเสร็จให้ หลักฐานเก็บไว้นะ
งั้นเดี๋ยวพวกพี่ขอตัวไปอบรมพนักงานใหม่ก่อนนะคะ
แม่คะ เราจะหาเงินจากที่ไหนมาให้เขาอ่ะ เงินที่ขายทองได้ก็ไม่พออะ
ผมยิ่งแล้วใหญ่เลยครับ ไม่มีเงินเลย
งั้นเราคงต้องพึ่งเงินกู้นอกระบบแล้วล่ะลูกเดี๋ยวแม่พาไปเอง
อืมผมขอไปด้วยคนนะครับ
นี่จ้าแถมให้ถุงหนึ่ง
อืม วันนี้ทำไมคุณน้าใจดีล่ะครับ
โอ้ยตอนนี้นะลูกสาวน้าเนี่ยกำลังจะได้งานบริษัทใหญ่โตเลยคุณเงินเดือนตั้งสี่หมื่นแน่
บริษัทอะไรอะครับ ผมอยากไปสมัครด้วยจัง
นี่ถ้าอยากไปสมัครนะต้องเตรียมเงินไปนะมันจะมีค่าอบรม ห้าพัน มีค่าชุดพนักงาน สามพัน แล้วก็อย่าไปอบรมสายนะเพราะถ้าสายเนี่ยเขาจะเก็บเพิ่มอีก สองพัน เพื่อที่จะตามเพื่อนให้ทัน
เดี๋ยวนะครับคุณน้า นี่มันเหมือนกับที่ผมเคยโดนหลอกมาเลยอะแต่บริษัทนั้นปิดหนีไปแล้ว
คนละบริษัทมั้งคุณบริษัทนี้ดูเขาน่าเชื่อถือออก
คนที่รับสมัครงานเป็น ผู้ชายคนกับผู้หญิงอีกคนถูกไหม
ใช่ชื่อชื่ออะไรนะ นึกไม่ออก
จิมมี่กับฝน
ใช่ใช่ชื่อนี้เลย
ผมว่านะลูกสาวคุณน้าโดนหลอกแล้ว
งั้นน้าจะไปจัดการมันค่ะ
ผมไปด้วยครับ
อ่ะลองไปเสร็จ
ขอบคุณค่ะ
อืมครับ
แล้วเดี๋ยวน้องสองคนก็รีบกลับไปเตรียมตัวนะ แล้วพรุ่งนี้อ่ะอย่าเลทนะคะ
ค่ะ
ไปเร็วพี่ เดี๋ยวฉันน่ะจะไปเก็บของ พี่อ่ะเอาป้ายเลิกกิจการไปติดนะ
ได้
เฮ้ย ลืมถามเลยอะว่าพรุ่งนี้เขาจะให้มากี่โมงอะ
เออจริง เดี๋ยวก็สายอีก กลับไปถามพี่เขาเถอะ
เออ นี่พวกพี่ทำอะไรอะคะ ปิดกิจการอะไรอะ
อ๋ออ๋อ <laughs> อ๋อเจ้าของเขาเสียชีวิตอ่ะ ก็เลย ปิดกิจการ
เมื่อกี้ไม่เห็นจะบอกเลยนะครับ
ก็คนมันจะตายอ่ะห้ามเขาได้ที่ไหนล่ะ
นี่พวกพี่หลอกพวกเราเหรอ เอาเงินพวกเราคืนมาเดี๋ยวนี้เลยนะคะ
เงินอะไร
ก็เงินที่พวกแกของพวกเราไปไง นี่ไงหลักฐาน
บินเงินสดแบบนี้มันหาซื้อได้ทั่วไป มันเป็นหลักฐานไม่ได้หรอกน้อง
พวกแกมันโง่เองอะไม่มีงานที่ไหนเขาเก็บค่าอบรมมัดจำบ้าบออะไรหรอกชุดพนักงานอะไรก็ไม่มี จำไว้เป็นบทเรียนนะน้องใช้สมองเยอะๆจะได้ไม่โดนหลอกอีก
ใช่พวกมันจริงด้วยครับคุณนะ
ไอ้พวกสารเลวพวกเราลุย
เฮ้ย
ไปไหนเรา ไปไหนไปไหน
เหรอ
ไปไหน ไปไหน
ยอมแล้ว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  นี่ เงินเงินเงินของพวกแกเอาเอาคืนไปเลย
พอแล้วพอแล้ว
ของฉันน่ะห้าพัน
โอ้ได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 ้โอ้เอาไปเลยเอาไปเลย
ผมว่าลากคอพวกเขาส่งตำรวจดีกว่านะครับ หากินเป็นความเดือดร้อนคนอื่นแบบนี้ ต้องให้ติดคุกหัวโตไปเลย
พวกมิจฉาชีพอะนะที่มันหลอกเราได้เนี่ยเพราะมันรู้ว่าพวกเราจนหวังจะได้งานได้เงินจนยอมทำทุกอย่าง เพราะฉะนั้นต่อไปเนี้ยพวกเราต้องไม่โง่ให้พวกเนี้ยมันหลอกได้อีกเข้าใจไหมลูก
โทรเรียกตำรวจเลย
โอ้ยอย่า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 คืนให้แล้วคืนให้แล้ว
ฉันคืนเงินให้แล้วไง อย่าโทรเลยนะโอ้ย ฉันยอมแล้วอย่าโทร
ไม่มีงานไหนที่ทำแล้วไม่เหนื่อย ไม่มีงานไหนที่ทำแล้วได้เงินมาง่ายๆอย่าปล่อยให้ความโลภเข้ามาบดบังปัญญา จนต้องพลาดพลั้งหมดเนื้อหมดตัวเพราะความโลภอยากรวยเร็วๆ
น้องๆนี่ตัดสินใจถูกต้องมากเลยนะที่มาทำงานบริษัทของพี่เนี่ย
ที่มาสมัครงานที่นี่ มาเลยนะพี่นิมเดินเข้าใหม่
สวัสดีครับ น้องๆนี่ตัดสินใจถูกต้องเลยนะที่มาสมัครงานบริษัทพี่เนี่ย
ที่นี่ ที่ผมใส่เสื้อแดงมันแปลว่าผมจะแรงที่ผมรักแมนอยู่
จะตายแล้ว แบงค์สิบมันลาย
แม็กซินวันละ
กับอยู่ที่ของแรงที่ผมชอบเฮตอบฮีตอบบี
มันที่นี่ไม่ได้นะเพราะข้างล่างเราบอกว่าเจ้าของบริษัทตายถูกปะ
ใช่ใช่ใช่
แบง
แล้วก็บอกว่าที่นี่
สองหมื่น <laughs> ทำไมมักน้อยกันจัง
<laughs> ถูกแล้วเหรอ
เปล่า โอ้ยเหี้ย ตายแล้วกูว่าไม่จบฉาก ว่าไม่จบฉากฉากนี้ซีนนี้ไม่จบ คนหนึ่งทีคนหนึ่งสองทีคนหนึ่งสามทีคนหนึ่งสี่ที
พี่ฝนบินมาเหรอเมื่อกี้